จินตนาการถึงโลกที่สิ่งประดิษฐ์เพียงชิ้นเดียวมีพลังในการกำหนดชะตากรรมของอารยธรรมทั้งหมด เปลี่ยนเส้นทางของสงครามและนิยามใหม่ว่ามนุษย์มองเรื่องพลังและการเอาตัวรอดอย่างไรตลอดประวัติศาสตร์ อาวุธบางอย่างไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือของการต่อสู้ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการครอบงำนวัตกรรม และอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม พวกมันสร้างความหวาดกลัวบังคับให้เกิดความเคารพ และในบางครั้งก็ดันมนุษยชาติให้เข้าสู่ยุคใหม่ โดยสิ้นเชิง วันนี้ฉันอยากพาคุณเดินทางย้อนเวลาเพื่อค้นหา 10 อาวุธที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ อาวุธที่ไม่ได้แค่ชนะสงคราม แต่เปลี่ยนผืนผ้าแห่งการดำรงอยู่ของมนุษย์ ตั้งแต่ความเรียบง่ายของเหล็กคม ไปจนถึงความจริงที่น่าหวาดกลัวของไฟนิวเคลียร์รีวิวนี้จะทำให้คุณตระหนักว่าอาวุธเหล่านี้กำหนดชีวิตเรามากแค่ไหนในปัจจุบัน ดังนั้นจงอยู่กับเราจนถึงตอนท้าย เพราะคุณจะได้ค้นพบว่าทุกชิ้นได้ทิ้งมรดกที่ยังสะท้อนก้องอยู่ในโลกสมัยใหม่ของเราอย่างไรเริ่มต้นด้วยการเดินทางย้อนกลับไปหลายพันปีก่อน ก่อนที่จะมีอาณาจักรที่ซับซ้อนก่อนจะมีทัพประจำการก่อนเครื่องจักรไฮเทคไวดัตสิ่งนั้นคือคันธนูและลูกศร สิ่งที่ทำให้มันปฏิวัติอย่างแท้จริงคือระยะ และประสิทธิภาพที่มันมอบให้นักล่าสามารถหาอาหารได้ โดยไม่ต้องเข้าใกล้เหยื่ออันตราย กองทัพสามารถโจมตีโดยไม่ต้องสู้ประชิด มันเป็นมากกว่าแค่อาวุธ แต่มันคือเครื่องมือการเอาตัวรอดที่มีอิทธิพลต่อการอพยพ การรบของชนเผ่า และแม้แต่ยุทธศาสตร์ของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ลองคิดถึงมองโกลผู้ซึ่งความเชี่ยวชาญด้านการยิงธนูบนหลังม้าช่วยให้พวกเขาสร้างหนึ่งในจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยเห็นมา ธนูและลูกศรได้สอนมนุษย์ให้รู้จักพลังของระยะทางและความแม่นยำ ซึ่งหลักการนี้ยังคงมีอยู่ในสงครามสมัยใหม่กับปืนสไนเปอร์และขีปนาวุธนำวิถีเมื่อสังคมก้าวหน้ามากขึ้น อาวุธก็เช่นกันดาบได้ถือกำเนิดขึ้น แตกต่างจากธนูดาบไม่ได้เกี่ยวกับอำนาจการสังหารเท่านั้น แต่มันเกี่ยวกับอัตลักษณ์ในญี่ปุ่นคาตานะเป็นสัญลักษณ์ของเกียรติและวินัยในยุโรปดาบยาวคือสัญลักษณ์ของอัศวินและความกล้าหาญข้ามวัฒนธรรมต่างๆ ดาบไม่ได้เป็นเพียงอาวุธ แต่มันคืองานศิลป์เครื่องหมายสถานะและสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม หนทางจิตวิทยาของดาบนั้นมหาศาลทหารถือมันอย่างภาคภูมิใจกษัตริย์มอบมันอย่างเป็นพิธีการ และทั้งขนบการต่อสู้ก็พัฒนาโดยรอบการใช้งานมันแม้หลังจากที่ปืนทำให้มันล้าสมัยในสนามรบ ดาบก็ยังคงฝังลึกในจินตนาการของเราปรากฏทั้งในภาพยนตร์วรรณกรรมและพิธีการอิทธิพลของมันไม่ใช่การทำลายล้างจำนวนมาก แต่คือการสร้างวัฒนธรรมแห่งสงครามและความกล้าหาญแต่เมื่ออาณาจักรขยายตัวความต้องการประสิทธิภาพก็เร่งเร้า และสิ่งประดิษฐ์หนึ่งได้พาสงครามเข้าสู่ยุคใหม่ ดินปืนถูกพัฒนาขึ้นในจีนราวคริสตศตวรรษที่ 9ดินปืนในตอนแรกไม่ได้เป็นเครื่องมือการทหาร แต่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางเคมีทว่าทันทีที่ผู้คนตระหนักถึงศักยภาพของมัน มันก็หยุดไม่อยู่ปืนใหญ่ได้ทลายกำแพงปราสาทที่ยืนหยัดมานานหลายศตวรรษปืนคาบศิลาแทนที่ธนู เปลี่ยนรูปแบบการรบของทหารราบไปตลอดกาลสมดุลแห่งอำนาจได้เปลี่ยนไปเมื่อชาติที่เชี่ยวชาญดินปืนครองเส้นทางการค้าขยายอาณาเขตและครอบงำเพื่อนบ้านดินปืนทำให้สงครามรุนแรงและเด็ดขาดมากขึ้นและมันได้ปักหมุดเริ่มต้นแห่งสงครามทำลายล้างขนาดใหญ่หากปราศจากมันแผนที่โลกคงจะไม่เหมือนอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันก้าวสู่ยุคแห่งการสำรวจและการพิชิตและอาวุธหนึ่งที่โดดเด่นคือปืนใหญ่มันคือค้อนเหล็กของยุคใหม่สามารถทำลายป้อมปราการเรือรบและเมืองทั้งเมืองให้เป็นซากปืนใหญ่ไม่ได้เปลี่ยนเพียงสงครามแต่มันเปลี่ยนภูมิรัฐศาสตร์ชาติยุโรปที่มีปืนใหญ่ครอบงำทะเลอาณานิคมทั่วโลกและสร้างจักรวรรดิที่ครอบคลุมทวีปเสียงกึกก้องของปืนใหญ่เพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะทำลายขวัญกำลังใจของผู้พิทักษ์ที่เคยเชื่อมั่นในกำแพงหินปืนใหญ่คือหลักฐานว่าไม่มีการป้องกันใดเป็นนิรันดร์และไม่มีเมืองใดที่ไม่อาจถูกเจาะต่อมามีปืนคาบศิลาไม่เหมือนดาบที่ต้องฝึกหลายปีปืนคาบศิลาเป็นสิ่งที่ทหารใหม่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยการฝึกเพียงเล็กน้อยการทำให้การฆ่ามีประชาธิปไตยเช่นนี้ได้เปลี่ยนกองทัพไปโดยสิ้นเชิงการต่อสู้ไม่ใช่เรื่องของนักรบชั้นสูงอีกต่อไปแต่แถวของชายสามัญที่รวมกันสามารถปลดปล่อยกระสุนพร้อมพร้อมกันจนเอาชนะได้แม้แต่นักรบผู้ชำนาญที่สุดปืนคาบศิลาคือสัญลักษณ์ของการผงาดของทหารสามัญและการเสื่อมถอยของนักรบศักดินามันทำให้สงครามกลายเป็นเกมของจำนวนและปูรากฐานสำหรับกองทัพถาวรขนาดใหญ่ที่เรารู้จักกันในประวัติศาสตร์สมัยใหม่แต่มนุษย์ไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้นปลายคริสตศตวรรษที่ 19 ถึงต้นคริสตศตวรรษที่ 20 การปฏิวัติอุตสาหกรรมได้ให้กำเนิดสิ่งที่น่าสะพรึงที่สุดปืนกลมันคือสัญลักษณ์สูงสุดของสงครามยุคใหม่สามารถสังหารทหารนับสิบภายในไม่กี่วินาทีในสงครามโลกครั้งที่1ปืนกลได้เปลี่ยนทุ่งหญ้าลงให้กลายเป็นสนามสังหารพวกมันบังคับให้กองทัพต้องขุดสนามเพลาะเปลี่ยนยุทธวิธีไปโดยสิ้นเชิงการสูญเสียชีวิตที่มหาศาลได้สั่นสะเทือนโลกและเผยให้เห็นว่าเทคโนโลยีได้วิ่งนำหน้ากลยุทธ์ไปแล้วปืนกลคือครูผู้โหดร้ายเตือนให้มนุษยชาติรู้ว่าการฆ่าในอุตสาหกรรมไม่อาจต่อสู้ได้ด้วยแนวคิดเกียรติและเกรียงไกรแบบเก่าในยุคเดียวกันนั้นอีกหนึ่งสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนเกมได้ปรากฏขึ้นรถถังมันถูกนำมาใช้ครั้งแรกในสงครามโลกครั้งที่1เพื่อตอบสนองต่อภาวะชะงักงันของสนามเพาะลองจินตนาการถึงการเป็นทหารที่อยู่ในสนามเพาะที่เต็มไปด้วยโคลนได้ยินเสียงคำรามของสัตว์เหล็กหุ้มเกราะยักษ์กลิ้งเข้ามากระสุนของคุณทำอะไรมันไม่ได้และมันสามารถบดขยี้การป้องกันของคุณผลกระทบทางจิตใจเพียงอย่างเดียวก็มหาศาลแล้วในสงครามโลกครั้งที่2รถถังได้กลายเป็นกระดูกสันหลังของยุทธศาสตร์ทางทหารยุทธวิธีสายฟ้าแลบของเยอรมันอาศัยพลังการเคลื่อนที่และความน่าตกใจของรถถังจนถึงทุกวันนี้รถถังยังคงเป็นหัวใจของการรบภาคพื้นดินรวมเอาอำนาจการยิงเกราะและการเคลื่อนไหวในวิธีที่ไม่มีอาวุธใดทดแทนได้อย่างแท้จริงจากนั้นเราก็ย้ายขึ้นสู่ท้องฟ้าเครื่องบินในตอนแรกถูกมองว่าเป็นของเล่นแปลกใหม่แต่เมื่อประเทศต่างๆติดอาวุธให้มันสนามรบก็เปลี่ยนไปตลอดกาลเครื่องบินทิ้งระเบิดสามารถทำลายเมืองจากฟ้าเครื่องบินรบครองท้องฟ้าและเครื่องบินสอดแนมเปิดเผยการเคลื่อนไหวของศัตรู อำนาจทางอากาศหมายความว่าสงครามไม่ได้จำกัดอยู่ที่แนวหน้าอีกต่อไปประชากรทั้งหมดกลายเป็นเป้าหมาย การทิ้งระเบิดเผาเมืองในสงครามโลกครั้งที่สองได้แสดงให้เห็นถึงพลังการทำลายล้างที่น่าหวาดหวั่นของมัน เครื่องบินได้ขยายสนามรบให้เป็นระดับโลกทำให้ไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัยอย่างแท้จริง มันเป็นทั้งเครื่องพิสูจน์ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ และการยกระดับความน่ากลัวของสงครามสมัยใหม่ แต่ไม่มีอะไร และฉันหมายถึงไม่มีอะไรเลยที่เปรียบได้กับมรดกแห่งการทำลายล้างของระเบิดนิวเคลียร์ เมื่อสหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิในปี 1945 โลกก็เข้าสู่ยุคใหม่ภายในไม่กี่วินาที เมืองทั้งเมืองถูกกวาดล้างชีวิตนับหมื่นสูญหายทันที และอีกนับไม่ถ้วนต้องทนทุกข์ไปชั่วชั่วคน ระเบิดนิวเคลียร์ไม่ใช่แค่อาวุธสดแต่มันคือจุดพลิกผันทางภูมิรัฐศาสตร์มันยุติสงครามโลกครั้งที่สองจุดเริ่มต้นของสงครามเย็นและสร้างระเบียบโลกใหม่ที่นิยามด้วยการถ่วงดุลเพียงแค่การมีอยู่ของอาวุธนิวเคลียร์ก็ทำให้มหาอำนาจหลีกเลี่ยงสงครามเต็มรูปแบบ ขณะเดียวกันก็ทำให้มนุษยชาติต้องอยู่ใต้เงาแห่งการสูญพันธุ์ระเบิดนิวเคลียร์อาจเป็นอาวุธที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่เพียงเพราะการทำลายล้างที่มันปลดปล่อยออกมา แต่เพราะคำถามทางการเมืองสังคม และศีลธรรมที่มันยังคงสร้างมาจนถึงทุกวันนี้สุดท้าย ในโลกปัจจุบันอาวุธหนึ่งได้เกิดขึ้นซึ่งสะท้อนถึงยุคดิจิทัลของเราโดรนกำลังนิยามสงครามใหม่โดยตัดทหารออกจากสนามรบโดยสิ้นเชิง มันช่วยให้โจมตีได้อย่างแม่นยำโดยมีความเสี่ยงต่อผู้ควบคุมเพียงเล็กน้อยตั้งแต่ภารกิจสอดแนมไปจนถึงการลอบสังหารเฉพาะเป้าหมาย โดรนทำให้สงครามใกล้ชิดมากขึ้น แม่นยำมากขึ้น และต่อเนื่องมากขึ้นมันได้ทำให้เส้นแบ่งระหว่างเขตสงครามกับชีวิตพลเรือนเลือนหายไป ก่อให้เกิดการถกเถียงเกี่ยวกับจริยธรรมความรับผิดชอบ และอนาคตของความขัดแย้งไม่เหมือนดาบหรือปืนคาบศิลา โดรนไม่ได้สร้างตำนานแห่งความกล้าหาญแต่มันตั้งคำถามเกี่ยวกับการสอดแนมการควบคุม และอนาคตที่สงครามอาจถูกต่อสู้โดยเครื่องจักรทั้งหมด อิทธิพลของมันยังคงพัฒนาอยู่ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือตัวแทนแห่งอำนาจการทหารสมัยใหม่ เมื่อเราเดินทางผ่านกาลเวลา สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนหรืออาวุธไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือของการทำลายล้าง แต่มันคือภาพสะท้อนของความคิดสร้างสรรค์ ความทะเยอทะยานและความหวาดกลัวของมนุษย์อาวุธ แต่ละชนิดที่เราได้พูดถึงไม่เพียงเปลี่ยนวิธีการต่อสู้ แต่ยังเปลี่ยนโครงสร้างของสังคมวัฒนธรรม และการจัดสรรอำนาจตั้งแต่ธนูที่ช่วยชนเผ่าควบคุมสิ่งแวดล้อม ไปจนถึงระเบิดนิวเคลียร์ที่ทำให้ประเทศต่างๆ ต้องตั้งคำถามถึงการอยู่รอดของตนเอง อาวุธเหล่านี้ไม่เคยเป็นเพียงเครื่องมือ แต่มันคือหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์มนุษย์ และในขณะที่รีวิวนี้พาคุณเดินทางผ่านศตวรรษของนวัตกรรมและความพินาศ ฉันอยากทิ้งท้ายด้วยความคิดหนึ่งอาวุธอาจเปลี่ยนวิธีการทำสงคราม แต่เป็นการเลือกของมนุษย์ต่างหากที่ตัดสินว่า มันจะกลายเป็นเครื่องมือแห่งการกดขี่ การป้องกันหรือการถ่วงดุลความคิดสร้างสรรค์ของเราสร้างมันขึ้นมา แต่ศีลธรรมของเราเป็นสิ่งที่ตัดสินว่าจะใช้งานมันอย่างไรดังนั้นเมื่อเรามองย้อนกลับไปยังเรื่องราวเหล่านี้ โปรดจำไว้ว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้ถูกกำหนดโดยกษัตริย์จักรพรรดิหรือแม่ทัพเท่านั้น แต่ยังถูกกำหนดโดยอาวุธที่พวกเขาใช้ และผลลัพธ์ที่ตามมาอาวุธเหล่านี้มีอิทธิพลต่อการรุ่งเรืองและการล่มสลายของจักรวรรดิ การกำเนิดของประเทศและชะตากรรมของผู้คนนับพันล้าน และแม้ว่าสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆจะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บทเรียนในอดีตก็เตือนเราว่าอำนาจที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านี่คือการรีวิวโดยละเอียดของเราเกี่ยวกับอาวุธที่ได้ก่อร่างโลกของเรา ตั้งแต่ธนูโบราณไปจนถึงโดรนสมัยใหม่จากดาบที่กำหนดวัฒนธรรมไปจนถึงระเบิดที่ข่มขู่การดำรงอยู่ เรื่องราวของอาวุธคือเรื่องราวของมนุษยชาติอย่างแท้จริง และด้วยเหตุนี้ฉันขอทิ้งท้ายไว้โดยถ้อยคำนี้ 10 อาวุธที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์